ໃຜເສຍຕ້ອງໄປຊິງເອົາຫົກ ຫຼືຊິສີ່ ກໍແລ້ວແຕ່.
ແມ່ນແລ້ວ.
ລົງໄປ.
ເອົາ ລົງຈິງໆແລ້ວ.
ອອກມາແລ້ວ.
ເອົາລະຄັບ ພີ່ນ້ອງจ๋າ ພີ່ນ້ອງจ๋າ บอ กว่ากรรมการยิงปืนขึ้นฟ้าโดนตูดเทวดาเลย ตกน้ำโขงดังตาม เรือต้องพุ่งทะยานออกมา เจ้าแม่ประดู่ทอง กองทัพเรือเที่ยวนี้บอกว่ากระจุยกระจาย เพราะว่าหันหน้ามาเจอนาวาศักดิ์สิทธิ์ บอกว่าเบอร์ 1 เบอร์ 1 ของ สปป. เที่ยวนี้บอกว่าทหารตกใจหรือไม่ ทหารจะตกใจหรือไม่ ถ้าตกใจต้องไล่ตะครุบ ตะครุบ ตะครุบให้ทันเลยเว้ย
เอาเลยเว้ย บอกแล้วไง ตูมกันไป ปรากฏปากอาย ปลาสวายเทโพ ถอย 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 ถอยออกไป เขากำลังแข่งเรือกัน ตอนนี้ทั้งคู่บูกันมา เอากันแล้ว เจ้าแม่ประดู่ทองฝั่งประเทศไทย นาวาศักดิ์สิทธิ์ฝั่ง สปป. ฝั่งไทยฝั่งลาว ตอนนี้เอากันอยู่แล้ว เขาบอกว่าเมื่อเหม่อ เมื่อเหม่อ ดึงยาวๆ ดึงยาวๆ เอาแล้ว เอาแล้ว ใครจะเหลื่อม ใครจะไป ใครจะอยู่ ดูแล้วจ้า
เอาละเว้ย มาดูเรือคู่นี้สิว่าเรือดีเจ้าแม่ประดู่ทองจากหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งชลบุรี เจอกับเรือดีไม่ธรรมดาเบอร์ 1 สปป. ลาว นาวาศักดิ์สิทธิ์จากกำแพงนครหลวงเวียงจันทน์ แต่ว่าเจ้าแม่ประดู่ทองรู้ตัวว่าเป็นรอง รู้ตัวว่าเป็นรองก็ไม่ยดไม่ยอม ไม่ท้อไม่แท้ ใส่เกียร์ 3 ตามเกียร์ 4 ขยี้มาแล้วเว้ย เรือดีนาวาศักดิ์สิทธิ์ เปิดใบพายแรงแซงหนีแล้วจ้า
ນາວາມາແລ້ວ ເຮືອລະເບີດມາແລ້ວ ເຮືອເກັບກູ້ລະເບີດມາແລ້ວ ໃນນາມຂອງນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ ໃນນາມຂອງບໍລິສັດແສງເພັດເກັບກູ້ລະເບີດ ຕີແຮງແຊງໜີ ນາວາສັກສິດຕີແຮງແຊງໜີ ສ່ວນອີກລຳໜຶ່ງໃນນາມຂອງເຈົ້າແມ່ປະດູ່ທອງ ເຮືອທະຫານ ຈີ້ປະຊາຊົນ ຈີ້ປະຊາຊົນ ຊິທັນບໍ່ທັນ?
ທັນຫຼືບໍ່ທັນ ບອກວ່າຫົວເຮືອທະຫານຢູ່ຝັ່ງແດງ ຝັ່ງແດງ เจ้าแม่ประดู่ทองไล่บดไล่เบียดไล่เสียดกันอยู่ นาวาศักดิ์สิทธิ์ นาวาศักดิ์สิทธิ์ หนี นาวาศักดิ์สิทธิ์ หนี และแล้วนาวาศักดิ์สิทธิ์ก็จูงมือเรือทหารเข้าเส้นชัย
ครับ ขอเสียงปรบมือดังๆ ให้